ขอนอบน้อมแด่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ผู้ฟัง ทั้งหลาย โอกาสต่อนนี้ไป เป็นโอกาสที่จะได้ฟังธรรมะ การฟังธรรมะ เป็นการจุดเทียนปัญญา เพื่อให้ดวงตาของเราได้สว่างไสว ตาของเราเนี่ยสว่างเพราะแสงไฟ แต่ว่าใจของเราจะสว่างเพราะแสงธรรมะ ดังเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็คือ ยายแซว งมผึ้ง เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า ยายแซวเนี่ย ตามปกติแกก็ ไปนา บางทีก็ไปส่งข้าวหลานชาย ซึ่งดูแลรักษา นา ซึ่งเธอออกไปแต่เช้า อยู่มาวันหนึ่ง ยายแซวเนี่ย แกก็ได้อุปกรณ์ของแกนั่นแหละ หาอาหารป่าเรื่อยไป หาไปตามคันนาก็มี คือหาหน่อไม้ วันหนึ่ง แกไป เดินไปตามคันนา บังเอิญวันนั้นนะ มีรังผึ้งใหญ่อยู่รังหนึ่งอยู่บนต้นไม้ แต่ว่าเงานะ อยู่ในน้ำ แกก็เข้าใจผิดว่า รังผึ้งนะ มันอยู่ในน้ำ แกก็ลงไปงม ไปงมรังผึ้งเงาของมัน ไปงมเงาของรังผึ้ง งมอยู่อย่างนั้นเลย ในที่สุด แกก็ไม่เจอรังผึ้ง แกก็เข้าใจว่าเรานี่มันงมแรงเกินไปมันลอยไปที่อื่นหรือยังไง แกก็ขึ้นมานั่งอยู่ที่คันนา พอน้ำมันใสแกก็มองเห็นเงา ของรวงผึ้ง แกก็บอกว่านี่มันก็อยู่ตรงนี้มันไม่ได้ไปไหนนะ ทำไมเวลาเราไปงมนะ ทำไมมันไม่เจอ เสร็จแล้วแกก็ลงไปงมอีก ไปงม งมมันก็ไม่เจอ แกก็ขึ้นมานั่ง อยู่ที่คันนา พอน้ำมันใสก็เห็นเงา ของรังผึ้งแกก็ลงไปงมขึ้นขึ้นลงลงอย่างนั้น พอดีหลานชายมองเห็น ก็เลยเดินมา เดินมาถึงแล้วก็ถามยายว่ายาย ทำไม ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ ยายก็บอกว่าไม่ต้องถามยายหรอก มานั่งอยู่ใกล้ๆยายเนี่ยแล้วก็รู้เอง หลานก็เป็นคนว่าง่ายสอนง่าย ก็มานั่งอยู่ใกล้ๆกับยาย สักครู่หนึ่งน้ำมันใส น้ำมันใส แกก็มองเห็นรวงผึ้ง ความจริงเป็นเงาอะ เงาแกก็ชี้ให้หลานดู โน่น รวงผึ้ง แก ยายเนี่ยไปงมเอารวงผึ้ง หลานก็แปลกใจเอ๊ะอะไรนะยาย อะไรนะเนี่ย รวงผึ้ง ยายก็ยืนยันอยู่ไงรวงผึ้ง รวงผึ้งอยู่ที่ไหนนี่อยู่ในน้ำ หลานชายบอกว่าโอ๊ยไม่ใช่ยาย ยายเข้าใจผิดแล้ว เข้าใจผิดแล้ว รวงผึ้งมันไม่ได้อยู่ในน้ำอันนั้นเป็นเงา รวงผึ้งจริงๆนั่นนะมันอยู่นู่น อยู่ที่ กอไผ่นู่น อยู่บนกอไผ่นู่นยาย ดูให้ดีสิ เสร็จแล้วแกก็ ชี้ให้ยายดู ยายก็เห็นเห็นรวงผึ้ง แล้วก็แกพิสูจน์ให้ดูนะ เอาไม้มา เอาไม้มาพิสูจน์ให้ดูเห็นไหมยายนั่น พอ ไม้ไป ถูกต้องที่รังผึ้ง มันก็ถูกเงามันเหมือนกันนะ นี่ เรื่องนี้ ขอให้โอปนยิโก คือน้อมนำเข้ามาสู่ตัวเรา เรื่องก็คือว่า ธรรมะที่แท้จริงนั้นนะอยู่ที่ตัวเรา ธรรมะที่เป็นเงาอยู่หนังสือ ธรรมะอยู่ในตู้ไหนจะสู้ธรรมะอยู่ในตัวเราได้ ก็หมายความว่า ธรรมะที่แท้จริงนั้นนะ มันอยู่ที่ตัวเรานะ ส่วนธรรมะที่เป็นเงาอยู่หนังสือ หนังสือพระไตรปิฎก หนังสือที่เราเรียนต่างๆหนังสือธรรมะต่างๆนั้น ที่มีมากมายก่ายกอง แปดหมื่นสี่พัน ข้อ หรือ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้นเป็นเงาธรรมะนะ เป็นเงาธรรมะ ธรรมะที่แท้จริงนั่นนะอยู่ที่ตัวเรา อย่างศีลสมาธิปัญญา อยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ตัวเรา ศีลก็คือการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย สมาธิความตั้งใจมั่น ปัญญาความเฉลียวฉลาดรอบรู้ สิ่งเหล่านี้อยู่ที่ตัวเรา แต่ว่าหนังสือนั้นนะบ่งบอก ชี้ทางให้เรารู้ เหมือนเราเห็นเงาต้นไม้ เราต้องหาต้นไม้ เห็นเงาคน เราต้องหาคน นี่เราเห็นเงาธรรมะ เราก็จะต้องหาตัวธรรมะ ตัวธรรมะที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ตัวเรา เพราะฉะนั้นคนโบราณถึงบอกว่า ธรรมะอยู่ในตู้ไหนจะสู้ธรรมะอยู่ในตัวเราได้ คำว่าธรรมะอยู่ในตู้ก็คืออยู่ในตู้พระไตรปิฎกนั่นแหละ สู้ธรรมะอยู่ในตัวเราไม่ได้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นศาสดาเอกของโลก พระองค์ก็ศึกษาธรรมะจาก พระวรกายของพระองค์หรือพูดง่ายๆก็คือจากร่างกายของพระองค์ พิจารณาให้รู้สภาพความเป็นจริง ปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นเสียได้ เมื่อจิตใจปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น จิตใจเข้าถึงสภาพความเป็นจริง จิตใจก็หลุด ลอย ออกจากวงโคจรของกิเลส ลอยเด่นเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่เหนือท้องฟ้าปราศจากเมฆหมอก เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้โปรดเข้าใจว่า อย่าไปหลงเงา นะอย่าไปหลงเงาอย่าไปติดเงา อย่าไปหลงอามิตรอย่าไปติดในตัวบุคคล อย่าไปหลง ในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง เหมือนกับยายแซวงมผึ้ง แกหลงว่า เงารวงผึ้งเป็นรวงผึ้ง เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักว่าอะไรเป็นเงา อะไรเป็นของแท้ อะไรเป็นของเทียม อะไรคือของจริงของไม่จริง เพราะฉะนั้นเงาก็คือเงา ของจริงก็คือของจริง เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามศึกษาพัฒนาให้เข้าถึงความจริง เมื่อเราพยายามศึกษาให้เข้าถึงความจริงแล้ว จิตใจของเราก็จะสะอาดสว่างสงบ ประสบความสุขความเจริญโดยทั่วกัน ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญจงทุกทุกท่านเทอญ